คุณแม่คะ คุณแม่
อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะลูกขาเป็นไรคะทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะจ๊ะลูก
ก็พี่วายนะสิคะเขาไม่รับสายดาเลยค่ะตอนเย็นก็แทบไม่ได้คุยอะไรกันเลยดาว่านะคะคุณแม่พี่วายเขาไม่ได้สนใจอะไรดาเลยอะค่ะ
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะลูกอย่าคิดมากไม่เอาไม่เอา
ดาคิดว่านะคะเขาต้องแอบไปมีคนอื่นหรือไม่ก็ต้องแอบชอบใครอยู่อะค่ะ
อย่าคิดอย่างนั้นสิจ๊ะลูกอะออกจะเพียบพร้อมทุกอย่างสวย perfect ขนาดเนี้ยตาวายเขาไม่มีทางไปชอบคนอื่นหรอกจ้ะลูก
แต่มันก็ไม่แน่นะคะ ผ้าค่ะ
หมายความว่าไง
หมายความว่าไง
คือนงอ่ะไม่ได้หมายความว่าคุณหนูดาไม่ดีนะคะแต่มันอาจจะมีผู้หญิงคนอื่นมาจับแจะเนาะแน่คุณวายให้คุณวายไขว้เขวก็ได้ค่ะ
ใคร
ก็หนังสร้อยแม่ครัวคนใหม่บ้านคุณหญิงไงคะ
นี่แกกล้าลูกสาวฉันไปเปรียบกับนางแม่ครัวกระจอกได้เลยเหรอ
นงไม่กล้าหรอกค่ะแต่นงแค่รู้สึกว่ามันแปลกๆดูแล้วระหว่างคุณวายกับนางสร้อยเนี่ยไม่ใช่เจ้านายกับคนใช้ธรรมดาแน่ๆค่ะ
ยังไงแกรู้อะไรเล่ามาให้หมดเลย
ก็ตอนที่รถเกือบชนคุณวายที่หน้าบ้านความจริงแล้วคุณวายเนี่ยนะคะผลักนางสร้อยออกไปและเอาตัวเองมารับรถแทนนะสิคะ
ฮะ นี่พี่วายไม่ได้มารอรับฉันแต่ว่ามาช่วยยายนั่นหรอกเหรอ
ยังไม่จบแค่นี้นะคะตอนที่นงไปเอาน้ำให้คุณหนูดานงเห็นคุณวายแอบย่องไปที่ห้องครัวแล้วก็เดินตามนางสร้อยออกไปเสียดายมากเลยค่ะที่คนใช้บ้านนั้นมาขัดจังหวะไม่งั้นนะคะนงเดินตามไปทันแน่นอน
โอ๊ย นี่ทำไมพี่วายไฟต่ำขนาดนั้นนะคะ
ใจเย็นก่อนนะคะลูกขานางนั่นน่ะมันเป็นแค่แม่ครัวกระจอกค่ะแต่หวายไม่มีทางลดตัวไปชอบมันละค่ะลูกขา ฟังแม่นะคะ เรากับมันน่ะดีกรีต่างกันค่ะลูกอ่ะมีดีกรีที่สวยกว่ามันรวยกว่ามันค่ะมั่นใจเขาไว้ค่ะลูกมั่นใจมันคนละชั้นกันค่ะลูก มั่นใจเถอะลูกมั่นใจ
แต่คุณแม่คะยายนั่นน่ะมันก็หน้าตาพอใช้ได้ทำอาหารเก่งแถม เรียนจบปริญญาค่ะ
โอ้สมัยนี้ใครเขาเรียนจบปริญญากันทั้งนั้นละจ้ะจะมีแต่พวกขี้เกียจสลังยาวตัวเป็นขนเท่านั้นแหละที่จะเรียนไม่จบ ลูกดา แม่ไม่ได้ว่าลูกนะลูก ไม่ลูกก็เป็นกรณียกเว้นนะลูก คือ เพราะว่าเราสวยไงลูกและรวยมากรวยมากลูกมั่นใจในตัวเองเข้าไว้นะลูกนะ
ได้ค่ะ ดาทำให้พี่วายเขารู้ค่ะคุณแม่ ว่าใคร ที่เหมาะสมกับเขาที่สุด
ไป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 กลับไป
นี่ วายเมาขนาดเนี้ยจะกลับบ้านไหวเหรอ
เรื่องนั้นไม่ต้องมาห่วงคุณลิต้า เดี๋ยวผมไปส่งเจ้าวายครับงั้นไปก่อนนะครับ ไปไปไป
ไปไหนอะ
กลับบ้านกันดิ
ไม่
ไปกลับไป
ไป
ไป
ให้ผมไปส่งที่บ้านนะครับ
อย่าดีกว่าค่ะ กลัวไม่ถึง แต่ถ้าแค่นั่งในรถเป็นเพื่อนกันสักครู่หนึ่งเนี่ย คงไม่เป็นไร วันนี้พอแค่นี้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้า
ใครมาเห็นเข้า หรือว่ากลัวไอ้วายจะรู้ครับ
แล้วคุณไม่กลัวเหรอคะ
แล้ว เราจะได้เจอกันอีกไหมครับ
ปกติอะ ฉันชอบกินไวน์ แต่ถ้ามีอะไรที่น่ากิน หรือว่าอร่อยกว่าเนี่ย ฉันก็กล้าที่จะลอง
วันนี้กระเพราใบใหญ่ดีนะ
ค่ะคุณตี้
สับแรงๆนะ
ได้ครับ
นี่แม่สร้อย จริงๆหล่อนไม่ต้องมาช่วยฉันก็ได้นะฮะเดี๋ยวคุณหญิงรู้เรื่องเข้าจะเป็นเรื่องเอา
ไม่เป็นไรหรอกค่ะดึกป่านนี้แล้วคงไม่มีใครใช้สร้อยทำครัวหรอกค่ะ
จ้าเก่ง
จริงๆอ่ะสร้อยอยากมาเรียนรู้ด้วยค่ะว่าเชฟทำอาหารยังไงถึงอร่อย
นี่กะว่าจะมาขโมยสูตรอาหารของฉันว่างั้น เดี๋ยวนะ กะว่าจะมาคูพักลักหลับด้วยหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ลักจำค่ะ
ลักหลับไปแหละฉันชอบ <coughs> นี่ ฉันตัดสินใจแล้วนะว่าฉันจะให้หล่อนเข้ามาเรียนรู้เทคนิคการทำอาหารที่ร้านฉันก็ได้
ใจดีจังเลยค่ะคุณตี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะนี่ฉันแค่ไม่อยากวุ่นวายไปช่วยหล่อนแบบวันนี้อีกก็แค่นั้นเอง
โหคุณตี้อ่ะจริงๆสร้อยก็ไม่อยากมารบกวนคุณตี้หรอกนะคะแต่ไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วค่ะสร้อยว่าคุณตี้ยอมรับชะตากรรมเถอะค่ะ
ห้าฉันจะคิดซะว่าฉันทำเวรทำกรรมไว้กับหล่อนแล้วก็แม่หล่อนก็แล้วกันเฮ้ยอีกอย่างหนึ่งนี่นะฉันทนไม่ไหวจริงๆที่จะเห็นคนกินอาหารฝีมือหล่อนฆาตกรรมหมู่ชัดๆ
โอ้แหมคุณตี้แต่ยังไงอ่ะสร้อยก็ต้องขอบคุณคุณตี้มากเลยนะคะถ้าไม่ได้คนสวย ใจดี เมตตา กรุณา มุทิตา
โอ๊ย
อุเบกขาอย่างคุณตี้
โอ๊ย
สร้อยแย่เลยอะค่ะ
โอ๊ย ไว้เก่ง นี่แล้วก็อย่าให้คุณหญิงเขารู้เรื่องนะยะเดี๋ยวจะเป็นเรื่อง
ลำพังคุณหญิงไม่เท่าไหร่หรอกค่ะคุณตี้ แต่อีแต่นั่นนะสิ
เฮ้ย จะทำอะไรเนี่ย
แน่จริงก็อย่ารักนะคะ ถ้าเธอพลาดจะเสียฟอร์มทันที เจอเธอต้องส่ายหัว